กิจกรรมลูกเสือในค่ายพักแรม การเรียนรู้ และการผจญภัย ยามเช้าที่สดใสในค่ายพักแรมลูกเสือสาสาววันนี้ เป็นวันที่เต็มไปด้วยกิจกรรมและการเรียนรู้ ลูกเสือทุกคนพร้อมที่จะเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ และทำกิจกรรมร่วมกันในวันนี้ ก่อนเริ่มกิจกรรม ผู้บังคับบัญชาให้คำแนะนำเกี่ยวกับกฎระเบียบ และความสำคัญของความปลอดภัยในค่าย การเรียนรู้วิธีอยู่ร่วมกันอย่างสันติ และการรักษาความปลอดภัยคือสิ่งสำคัญในค่าย กิจกรรมแรกในวันนี้คือการตั้งแคมป์ลูกเสือจะได้ฝึกทักษะการตั้งเต็นท์การจัดเตรียมอุปกรณ์ และการก่อไฟเพื่อการอยู่ในธรรมชาติ การก่อไฟให้ปลอดภัยเป็นทักษะที่ลูกเสือต้องฝึกฝน และสำคัญมากในการดำรงชีวิตกลางแจ้ง การช่วยเหลือผู้อื่นในสถานการณ์ฉุกเฉินเป็นทักษะที่ทุกคนต้องเรียนรู้ลูกเสือจะได้ฝึกปฐมพยาบาลเบื้องต้นและการทำ ซี พี อาร์ การช่วยชีวิตเป็นทักษะที่สำคัญในทุกสถานการณ์ไม่ว่าจะอยู่ในค่ายหรือที่อื่นๆ ในกิจกรรมเดินป่าศึกษาธรรมชาติ ลูกเสือจะได้เรียนรู้วิธีการหาน้ำดื่มจากธรรมชาติ และการสร้างที่พักที่ปลอดภัยในป่า ทักษะการเอาตัวรอดในป่าเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับการดำรงชีวิตในสภาพแวดล้อมที่ท้าทาย ในช่วงบ่าย ลูกเสือได้แข่งขันทักษะต่างๆ เช่นการตั้งแคมป์ที่รวดเร็วและถูกต้อง การทำงานเป็นทีมคือสิ่งที่สำคัญในการฝึกฝน และลูกเสือจะได้เรียนรู้การประสานงานกัน เมื่อมืดค่ำมาถึงกิจกรรมไฟแคมป์จะเริ่มขึ้นทุกคนจะได้ร่วมร้องเพลงลูกเสือ และเล่าเรื่องประสบการณ์จากการเดินทางในวันนี้ บรรยากาศแห่งมิตรภาพ และความสนุกในค่ายเต็มไปด้วยการเรียนรู้ และการทำกิจกรรมร่วมกัน ก่อนกลับบ้าน ลูกเสือทุกคนได้ร่วมกิจกรรมส่งท้ายค่าย และแชร์ประสบการณ์จากการเข้าค่าย การมอบประกาศนียบัตรและกิตติบัตรให้แก่ลูกเสือที่มีผลงานดีเด่น ถือเป็นการยกย่องความพยายามและการทำงานหนัก